สวัสดีครับ ผมนายอนันตชัย ยนพันธ์ครับ จะมานำเสนอการจัดการพลังงานจากโซลาร์เซลล์ในบ้านด้วยเทคโนโลยีไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ในภาพนี้เราได้จาก AI นะครับ เป็นแนวคิดที่เราคิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของนวัตกรรมเนี้ยครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เราจะเอาพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ได้จากแสงอาทิตย์นะครับ แปลงเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เข้าสู่ระบบที่เรา จะสร้างขึ้นมานะครับ เป็น ในส่วนของระบบจัดการพลังงานของเรานะครับ ด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับ ส่วนของหลักการการทำงานนะครับ หลักการการทำงานก็จะเอาพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าไปสู่ในส่วนของ Solar Charger Controller นะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับในการควบคุมเพื่อที่จะจ่ายพลังงานให้กับบ้าน แล้วก็พลังงานที่เหลือเราก็จะไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับ แล้วทุกส่วนของการทำงานของ Solar Charger Controller เราจะใช้ Microcontroller นะครับ อ่านค่าพลังงานออกมา แล้วก็ไปเก็บ ในฐานข้อมูลนะครับด้วย Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ใช้ Node-RED ในการจัดการข้อมูลเหล่านั้นนะครับ แล้วก็สร้างตัว Node-RED Dashboard ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยมือถือหรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับในการควบคุมตัวของ บ้านนะครับ ในระบบแสงสว่างทั้งหมดในบ้าน แล้วก็จะเอา เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ไปตรวจวัดทั้งตัว ส่วนของบริเวณที่เราติดตั้งตัว แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็พลังงานที่ใช้ในบ้านทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่เราได้จากตัวโซลาร์เซลล์ระบบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็การใช้พลังงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ เราจะตรวจวัดพลังงานทั้งหมดในบ้านนะครับ เพื่อเอามาวิเคราะห์ การใช้พลังงานทั้งหมดในบ้านนะครับ เราจะเก็บผลทั้งหมดประมาณ 1 เดือนนะครับ ว่า ในตลอด 1 เดือนเนี่ย เรามีการใช้พลังงานเฉลี่ยตอนกลางวันเท่าไหร่ ตอนกลางคืนเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอามาวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้บ้านหลังนั้นนะครับ ว่าใน 1 เดือนเนี่ยเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ กลางวัน เฉลี่ยเท่าไหร่ กลางคืนเฉลี่ยเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าต้นทุนในการ ที่เราจะติดพลังงานแบตไอตัวโซลาร์เซลล์ครับบนบ้านของเราเนี่ย เท่าไหร่ถึงจะเป็นพลังงานที่เหมาะสมสำหรับบ้านของเรา ตัว Solar Charger ก็จะเป็นส่วนนั้นด้วยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เราจำเป็นที่จะต้องใส่หรือเปล่า อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนของ ตัวจัดการพลังงานที่มีผลนะครับ ก็ของเรามีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ